ชาวอยุธยา ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่วันนี้มาเป็นกำลังแรงใจให้กับพวกเราครอบครัวสอนเทพบุตรสุดที่รักนะครับ
ดีโน่เป็นผู้บุกเบิกต่อยอดสืบทอดศิลปะลิเกไทย ให้ทันสมัยให้สนุกน่าติดตามครับต้นกล้าลิเกไทยครับน้องเปาสุดที่รัก ดีโน่นั้นพยายามจะอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมไทยที่กำลังสูญหาย ไม่ว่าจะเป็นการปัดฝุ่นหรือนำขึ้นมานะครับเพื่อเสนอสู่สายตาท่านผู้ชมผู้เกียรติให้ท่านได้ชมกัน บางท่านบอกไม่เคยชมเลยนะครับศิลปะชุดนี้แต่ดีโน่จะมาเตือนความทรงจำท่านว่านี่คือศิลปะวัฒนธรรมไทยครับและจะให้ลิเกไทยนั้นอยู่คู่สังคมไทยไปตลอดกาล ให้หนุ่มยอดกตัญญูครับสองพี่น้อง ลูกชายคนโตดีโน่สุธิรักษ์ น้องชายคนรองครับน้องแน็กกี้เดอะคอมเมเดี้ยน นี่คือน้องเปาสุธิรักษ์นะครับเป็นผลงานชิ้นเอกครับที่ดีโน่นั้น ฝึกหัดและฝึกสอน นะครับ จนน้องเปานั้นแสดงได้นะครับตามวัยของตัวเอง และเขาจะเติบโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่ เราจะได้ชมพระเอกใหม่นะครับตามแนวทางของลิเกไทย ขอบคุณ ท่านเจ้าภาพนะครับ ต้องขอกราบคุณวันเพ็ญ ปยสิงห์นะครับ ซึ่งติดต่อเพื่อการแสดงวันนี้ งานฉลองครบ5 ปีนะครับ หลวงพ่อเศรษฐีทันใจ ซึ่งท่านนั้นได้ขอแล้วได้อย่างใจครับก็เลยมีการมา ถวายโดยการนำลิเกมาถวายนะครับ วันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สอนให้บุตรสุดที่รักครับ น้องชายคนที่สามครับโดนัทสุดที่รัก และศิลปินในบ้านสุดที่รัก
นีโน่ ออกมาแล้วจ้า แฟนจ้า
เสียงยังหวานเหมือนเดิมนะครับ
มาพบหน้า อย่าเพิ่งนาย